สวัสดีทุกท่านครับสำหรับในคลิปนี้ครับจะพาทุกท่านมารู้จักกับผลิตภัณฑ์วิตามินเกลือแร่สารต้านอนุมูลอิสระ Lifepak ครับ โดยสารอาหารกลุ่มวิตามินเกลือแร่และสารต้านอนุมูลอิสระครับเรามักจะได้จากผักและผลไม้ครับแต่พบว่าคนไทยนั้นรับประทานผลไม้เฉลี่ยเพียงแค่ หนึ่งจุดสี่หก ต่อวันในขณะที่เราควรรับประทานผลไม้ให้ได้ สามถึงห้า ส่วนต่อวันและคนไทยครับรับประทานผักเฉลี่ยเพียงแค่ หนึ่งจุดเจ็ดแปด ส่วนต่อวันในขณะที่จริงๆแล้วเราควรรับประทานผักให้ได้ สี่ถึงหก ส่วนต่อวันครับ และนั่นจึงเป็นสาเหตุที่ทำให้เราอาจได้รับสารอาหารไม่เพียงพอครับทั้งการที่เรารับประทานผักผลไม้ไม่ถึง เจ็ดถึงสิบเอ็ด ส่วนต่อวันรับประทานธัญพืชไม่เพียงพอหรือได้รับอาหารที่มีแร่ธาตุดีๆอย่างแคลเซียมสูงไม่เพียงพอครับ แต่ Lifepak ครับจะช่วยเติมเต็มส่วนที่ขาดหายให้กับท่านครับโดย Lifepak จะช่วยเติมเต็มวิตามินเกลือแร่ที่ท่านอาจจะได้รับไม่เพียงพอจากอาหารแต่ละวัน ยิ่งไปกว่านั้นครับ Lifepak ยังให้สารอาหารอย่างครอบคลุมไม่เพียงให้วิตามินเกลือแร่เท่านั้นยังให้สารต้านอนุมูลอิสระที่หลากหลายจากสารสกัดจากพืชหลากหลายชนิดอีกด้วย รวมถึงให้คุณประโยชน์ที่ตอบโจทย์สุขภาพของท่านอย่างมากมายครับไม่ว่าจะเป็นการให้สารต้านอนุมูลอิสระและสารสกัดจากพืชที่ช่วยปกป้องเซลล์จากการถูกทำร้ายจากอนุมูลอิสระและสารต้านอนุมูลอิสระเหล่านี้ก็ไม่ได้ทำงานแบบเดี่ยวๆเท่านั้นแต่ยังช่วยทำงานส่งเสริมกันเป็นเครือข่ายในการต้านอนุมูลอิสระอีกด้วยและสารอาหารต่างๆใน Lifepak ครับทั้งวิตามินเกลือแร่และสารต้านอนุมูลอิสระก็ส่งผลดีต่อสุขภาพหลากหลายระบบไม่ว่าจะเป็นสุขภาพหัวใจและหลอดเลือดสุขภาพกระดูกสุขภาพของระบบภูมิคุ้มกันและระบบการเผาผลาญและยังให้สารอาหารที่ท่านอาจจะได้รับไม่เพียงพอจากอาหารในแต่ละวัน และส่วนผสมใน Lifepak ครับยังเป็นส่วนผสมที่พรีเมียมจากทั้งวิทยาศาสตร์และธรรมชาติมาผสานรวมกันครับนั่นคือเป็นสารสกัดที่มาจากธรรมชาติและเป็นสารสกัดที่มีงานวิจัยทางวิทยาศาสตร์รองรับอย่างมากมายว่าช่วยส่งเสริมสุขภาพให้ดีนั่นเองยกตัวอย่างครับกับสารสกัดจากเมล็ดองุ่นครับซึ่งอุดมไปด้วยสารต้านอนุมูลอิสระกลุ่มโพลีฟีนอลนั่นคือสารที่ชื่อว่าโปรแอนโทไซยานินครับที่มีคุณสมบัติในการต้านอนุมูลอิสระโดยสารสกัดจากเมล็ดองุ่นนั้นจะโดดเด่นในการต้านอนุมูลอิสระที่หลอดเลือดไม่ให้เกิดสนิมที่หลอดเลือดครับก็จะทำให้เลือดนั้นไหลเวียนได้ดีส่งผลดีต่อสุขภาพหัวใจและหลอดเลือดนั่นเอง และอีกหนึ่งสารเลยที่สำคัญและอยู่ใน Lifepak ครับนั่นคือกรดอัลฟาไลโปอิกหรือ alpha lipoic acid ซึ่งมีคุณสมบัติในการต้านอนุมูลอิสระที่ถูกเรียกเลยว่าเป็น Universal Antioxidant ครับเพราะช่วยผสานพลังกับสารต้านอนุมูลอิสระตัวอื่นๆเช่นกลูตาไทโอนโคคิวเทนให้กลายเป็นเครือข่ายในการต้านอนุมูลอิสระอย่างครอบคลุมรวมถึงกรดอัลฟาไลโปอิกยังมีคุณสมบัติในการผ่านเข้าไปต้านอนุมูลอิสระที่เซลล์สมองได้ครับซึ่งสารที่จะผ่านเข้าไปต้านอนุมูลอิสระที่เซลล์สมองได้นั้นค่อนข้างทำได้ยากเพราะว่าสมองนั้นมี blood brain barrier ในการกั้นสารต่างๆอยู่แต่กรดอัลฟาไลโปอิกสามารถผ่าน blood brain barrier เข้าไปต้านอนุมูลอิสระที่เซลล์สมองได้ นอกจากนี้กรดอัลฟาไลโปอิกยังช่วยปกป้อง ดี เอ็น เอ และไมโตคอนเดรีย ซึ่งเป็นส่วนสร้างพลังงานให้กับร่างกายจากความเสียหายต่างๆ อีกด้วยครับ และที่สำคัญครับ Lifepak ให้ประสิทธิภาพแบบวัดผลได้ครับ โดย Lifepak สามารถเพิ่มค่าสารต้านอนุมูลอิสระแคโรทีนอยด์ที่ผิวหนังได้ ซึ่งสามารถวัดผลได้ด้วยเครื่อง Biophotonic Scanner ทำให้ท่านรู้ว่าแคโรทีนอยด์จาก Lifepak ที่ท่านรับประทานนั้น ดูดซึมเข้าสู่ร่างกายอย่างแท้จริง และนี่คือผลวิจัยยืนยันครับว่า Lifepak สามารถเพิ่มค่าสแกนเนอร์ เพิ่มค่าสารต้านอนุมูลอิสระกลุ่มแคโรทีนอยด์ได้อย่างแท้จริงครับ ยิ่งรับประทานต่อเนื่องค่าสแกนเนอร์หรือค่าแคโรทีนอยด์ก็จะยิ่งสูงขึ้นและสูงขึ้นครับ และนี่คืองานวิจัยครับที่พิสูจน์ได้ทางวิทยาศาสตร์อย่างมากมายว่า Lifepak นั้นส่งผลดีต่อสุขภาพ และเมื่อมีงานวิจัยทางวิทยาศาสตร์ครับจึงทำให้ Lifepak ถูกบันทึกลงในตำราอ้างอิงทางการแพทย์ พี ดี อาร์ ซึ่งมีชื่อเดิมว่า Physician Desk Reference หรือชื่อใหม่ที่ไปอยู่ในระบบดิจิตอลว่า Prescriber Digital Reference นั่นเองครับ ท่านสามารถเข้าไปใน พี ดี อาร์ ดอท เน็ต แล้ว search คำว่า Lifepak และค้นข้อมูล Lifepak ที่อยู่ใน พี ดี อาร์ ได้เลย เป็นการยืนยันถึงประสิทธิภาพของ Lifepak ที่พิสูจน์ได้ทางวิทยาศาสตร์อย่างแท้จริง จนสามารถเข้าไปบันทึกอยู่ใน พี ดี อาร์ ได้ครับ และนี่คือผลลัพธ์ทั้งหมดที่ท่านจะได้จาก Lifepak ครับ ทั้งเติมเต็มวิตามินเกลือแร่ที่ท่านได้รับไม่เพียงพอ ให้สารต้านอนุมูลอิสระที่หลากหลาย ให้ประโยชน์ที่ตอบโจทย์ต่อสุขภาพ ด้วยส่วนผสมพรีเมียมจากวิทยาศาสตร์และธรรมชาติ และให้ผลลัพธ์ที่วัดผลได้ด้วยเครื่อง Biophotonic Scanner พิสูจน์ได้ทางวิทยาศาสตร์การันตีด้วยการลงไปอยู่ในตำรายาอ้างอิงทางการแพทย์สากลอย่าง พี ดี อาร์ นั่นเองครับ สำหรับขนาดการรับประทาน Lifepak ครับสำหรับผู้ใหญ่อายุมากกว่า สิบแปด ปีขึ้นไปให้รับประทาน สอง ซองต่อวันครับ โดยแบ่งรับประทาน สอง ครั้ง เป็นหลังอาหารเช้า หนึ่ง ซองก็คือ สาม เม็ด และหลังอาหารเย็น หนึ่ง ซองก็คืออีก สาม เม็ดครับสำหรับวัยรุ่นอายุระหว่าง สิบสอง ถึง สิบแปด ปีครับให้รับประทาน หนึ่ง ซองต่อวันครับหรือก็คือ สาม เม็ดต่อวันหลังอาหารเช้าเลยนั่นเองครับนึกถึงผลิตภัณฑ์วิตามินเกลือแร่สารต้านอนุมูลอิสระคุณภาพระดับพรีเมียมที่ตอบโจทย์สุขภาพนึกถึง Lifepak ครับ